สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวลิสาทรัพย์คณารักษ์เลขที่ ยี่สิบหก วันนี้หนูจะมาทำการทดลองผักเปลี่ยนสีกันค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีแก้ว สีผสมอาหารนะคะ จะใช้เป็นน้ำหรือว่าผงก็ได้ แล้วก็มีผักกาดขาวนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเทน้ำใส่แก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่สีผสมอาหารหรือว่า สีผสมอาหารแบบผงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ผักกาดขาวลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะคะว่าผักกาดขาวเนี่ยจะดูดน้ำสีผสมอาหารขึ้นไปไหมนะคะ ก็ผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ เมื่อวานเราทดลองตอน หกโมงสี่สิบห้านะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงสิบห้าแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ รากของ ผักกาดขาวเนี่ยดูดน้ำสีขึ้นมาตรงลำต้นเลยนะคะ นี่นะคะมันดูดน้ำสีได้จริงๆนะคะ หนูไม่ได้ชุบเลยนะคะ นี่มาดูใกล้ๆได้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่จริงอ่ะ หนูว่า หนูอ่ะจะปล่อยไว้หนึ่งชั่วโมง แต่ว่า มันไม่ขึ้นให้หนูเลยค่ะ หนูก็เลยต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ หนูจะบอกเลยว่าหนูไม่ได้ชุบน้ำนะคะ มันดูดขึ้นค่ะ รากของมันเนี่ยดูดขึ้นมาตรงใบตรงลำต้นของมันจริงๆนะคะ อันนี้นะคะสีแดงจะเห็นชัดมากเลยนะคะ อันนี้นะคะสีเหลืองนะคะ ดูดได้เยอะนะคะ เพราะว่าต้นมันเล็กกว่าต้นอื่นนะคะ ก็ดูดได้ทั่วถึงใบแล้วก็ลำต้นนะคะ และการทดลองของรากและลำต้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย